โอ้ไม่เป็นไร
หูไม่อื้อ
อืมลูก
น่ากินมากเลยอ่ะ
หายมึนยัง Yeah โอเค หายแล้วตบมือให้เพื่อนหน่อย นะคะ โอ้
มันเป็นอุบัติเหตุแม่
สวัสดีค่ะ
โอ้
ได้อยู่ค่ะได้อยู่
โอเค ไป บายบายลูก
ไปที่มาได้ป่ะ
แกบอลมั้งอ่ะ แกบอลมั้งอ่ะ เออ
เจ๊ว่ะ ไม่เขียนอะไรเยอะแยะอุ้ย พี่กี
กิน ผมกินมาเป็นขบวนเลยอะ
เออต้องขนาดนี้เลยเหรอ
ไปโรงพยาบาลเหรอกิน
เออ เอ็กซเรย์มั้งไม่รู้เหมือนกัน เมื่อกี้เดินไปก็ได้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คนไหนคะ คนนี้เหรอคะ ที่อ๋อไม่ได้ว่ายน้ำ ความจริงหนูก็เดินได้อะค่ะ
ไปดีๆนะบ๊ายบาย
เฮ้ ความจริงมันก็ไม่เป็นไรนะคะ
ไปเที่ยวให้สนุกนะ เที่ยวที่โรงพยาบาล
เลยนะครับ
มันไม่ได้ไปเที่ยวนะ
นอนเลยเหรอคะ โอ้ ก็
ครับศีรษะเริ่มศีรษะเริ่มครับ
มันก็เจ็บตรงนี้เฉยๆนะ
นะครับ
เขาบอกให้นอนใต้นี่
พี่กี่เป็นไรพี่กี่เป็นไร อยากไปด้วยอ่ะ เออถามพี่หนึ่ง
ยิงยิง โอ้ย คุณกินคุณจริงเลย
กล้องไปอีก ถ่ายรูปโรงพยาบาลมาเผื่อด้วยนะ
นอนนอน
นะ
ตรงไหน
ได้ด้วย
ไปกันหมดเนี่ยเลย
พี่เน่งอ่ะ
บ๊ายบายยีน
ไม่สบายความจริง
ไปส่งยีนก่อน นี่
พี่เน่งครับ ไป น้ำมูกมันเป็นสีเขียวแล้วครับไปด้วย น้ำ โอเค
เจอกันเจอกันเฮีย ครับผม
อืม
เขาน่าจะปวดหน่อย
<laughs> ยังไม่
นะครับ
เอาเลยค่ะ หนูก็เจ็บเจ็บเจ็บแค่ตรงนี้เองค่ะ อืม อืม เอาเลยค่ะ โอ้ ไม่กระตุกกระจาย อ๋อเหล็ก เนี่ย เร็วมากเลยพี่ เป็นอีกคนนึง สรุปไม่เป็นไรหัวโนเฉย
นั่งได้ไหมครับ
นั่งได้ครับนั่งข้างหน้าก็ได้นะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เอาตรงนี้แหละเหน่งง่ายสุด อ๋อไม่เป็นไรครับเหน่งตรงนี้เหน่งตรงนี้สะดวกสุดครับพี่ หลงกล้องอยู่แล้ว เปิดไฟถามเขาเปิดไฟได้อีกไหมครับเปิดได้แค่นี้
เปิดไฟได้อีกครับ
ไม่เป็นไร
จำเป็นต้องเรียนให้ทราบนะครับก็คือ กติกาการเชียร์นักล่าฝันที่คุณชื่นชอบทั้ง ห้า ช่องทางครับ ช่องทางที่หนึ่ง คุ้นเคยกันดีกับการส่งผ่านทาง เอส เอ็ม เอส
สมองไหลอ่ะ
True Move เพียงพิมพ์ V เว้นวรรค
พอสพอสพอส
นักล่าฝันที่คุณเชียร์สำหรับผู้
ตอนเอ็กซเรย์ธรรมดาหมอไม่เห็นอะไรแต่พอ พอเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์อะ กระโหลกมันบุบลงไปมันร้าว หมอให้ยามาให้สังเกตอาการถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง
แต่ไม่ซีเรียสจ้ะ
ก็นิดนึง เจ็บอะปวด อืม
อันหลอกเลย
ดูตาก็รู้แล้ว
ไม่แต่ว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นเดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นจริงๆนะเดี๋ยว
เน็ตเละเลย
ดูสีหน้ามันไม่เป็นมันแหม
เราตั้งใจฟังอยู่
มีแค่นี้แค่ครบเลยค่ะ
เฮ้ยได้ฮอตโกแพ็คมาด้วยเหรอ
ใช่ ไม่ล่ะ เรียบร้อย เรียบร้อยกินแล้ว
เออเอ้ย อันนี้ใส่นี้เลยมาเลยเฮ้ยเจ๋งอะ
เออ เออเจ๋งเนาะ
คืออันเนี้ย
เย็นปะ
พี่เลยเชื่อเลย
มาที่มาหนูเขา
มันไม่เห็นเย็นเลยอ่ะ
ยังเออเอาไปแช่ก่อน
นางสาวอัศดา
ไม่ใช่ในไมโครเวฟ
ได้กันเหรอ
เออแช่ไมโครเวฟละลายคราวเนี้ยไม่เหลือ
เฮ้ยแต่ก็ได้นะ ไม่มียากินเหรอ
พารากับ
พี่เปิดเลย เปิดเลยเหรอ
กับไอเนี่ยเดนเซ่นอะลดบวม
เบียร์
ตอนนี้นี่ไม่อยากที่เขาพูดเปิดไปเลยไปเลย
ทาง True Vision ส่งไปที่
ว่านไฉ
สี่ แปด สอง เจ็ด เก้า